ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนค่ะเราเจอกันอีกแล้วนะคะทีนี้เนี่ยเราพูดถึงศาสนาต่างๆทั้ง4ศาสนาครบหมดแล้วค่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูข้อสอบนะคะตัวอย่างข้อสอบแต่ทีนี้ตัวอย่างข้อสอบเนี่ยครูรวมมาให้เป็นส่วนๆค่ะคือเริ่มจากศาสนาพุทธศาสนาพราหมณ์ฮินดูศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามครูมีเวลาแค่40นาทีครูก็เลยไม่แน่ใจนะคะว่าครูจะแบบสามารถพูดได้ทุกข้อหรือเปล่าแต่นักเรียนสามารถที่จะไปลองดูตามพวกแบบข้อสอบเก่าๆเพื่อทบทวนก็ได้เพราะจริงๆแล้วข้อสอบที่เกี่ยวกับศาสนาเนี่ยเวลาที่เขาออกเขาก็จะถามวนไปวนมา อยู่ในประเด็นที่สำคัญสำคัญหลักๆเพียงแต่อาจจะเปลี่ยนคำถามเปลี่ยนมุมเท่านั้นเองแต่จะเป็นประเด็นหลักๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหลักธรรมหลักต่างๆที่แบบเป็นลักษณะเดียวกันนะคะสามารถที่ไปดูย้อนข้อสอบหลายๆปีเพื่อทบทวนได้นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะส่วนแรกจะเป็นส่วนของศาสนาพุทธก่อนนะคะพระพุทธศาสนาก่อนค่ะข้อแรกค่ะนายขาวมีอาชีพเป็นช่างไม้ซึ่งเขาพอใจทำงานตามที่เขาได้รับมอบหมายด้วยความติตรองขยันหมั่นเพียรเอาใจใส่นะนายขาวปฏิบัติตามหลักข้อใดเนี่ยค่ะเป็นช่างไม้นะคะเขาพอใจทำงานที่เขาได้รับมอบหมายนะทำงานด้วยความติตรองขยันเอาใจใส่เขาปฏิบัติตามหลักข้อใดนะคะนะคะเห็นไหมคะอันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะอันนี้คือหลักอิทธิบาท4ค่ะทางแห่งความสำเร็จใช่ไหมคะซึ่งเริ่มต้นเลยคนเราอยากจะทำอะไรประสบความสำเร็จต้องยึดตามหลักอิทธิบาท4ก็คือฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสา4ข้อฉันทะคือเราต้องมีความพอใจนะคะในสิ่งที่เราทำก่อนค่ะซึ่งความพอใจนั้นอาจจะเกิดจากความรักความชอบการเห็นความสำคัญก็ได้ใช่ไหมคะ นอกจากมีความรักความพอใจแล้วก็ต้องมีความขยันหมั่นเพียรใช่ไหมคะต้องทำงานด้วยความขยันนะคะต้องเอาใจใส่สิ่งที่ทำหมั่นหาความรู้เพิ่มเติมหมั่นดูแลในสิ่งที่เราทำให้มันไม่ขาดตกบกพร่องแล้วก็ต้องมีการมีวิมังสาคือหมั่นตรวจสอบด้วยเหตุและผลว่าเราทำสิ่งที่เราทำไปแล้วเนี่ยมันดีหรือยังเราจะพัฒนาตรงไหนได้บ้างหรือมันมีปัญหาอะไรที่เราควรจะแก้ได้บ้างนะคะนี่คือหลักอิทธิบาท4นะคะนะคะส่วนตัวเลือกอื่นๆค่ะก็ยังไม่ใช่คำตอบค่ะนะอย่างพละ5นี่เป็นกำลัง5ประการในการแก้พวกอกุศลนิวรณ์ใช่ไหมคะนะคะอันนี้ก็ยังไม่ใช่วุฒิธรรมนี่หลักธรรมให้เกิดความเจริญงอกงามเกื้อกูลต่อการศึกษา อธิษฐานธรรมนี่ก็เป็นหลักธรรมที่สามารถที่เราที่จะตั้งเอาไว้ในจิตใจนะคะเป็นเครื่องที่นำจิตใจให้เกิดความรอบรู้เสียสละบังเกิดความสงบใช่ไหมคะซึ่งก็ยังไม่เกี่ยวกับโจทย์นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อต่อไปค่ะเมืองไทยทุกวันนี้มีการกล่าวหาว่าเพื่อนบ้านไม่รู้จักกันต่างคนต่างมีความเห็นแก่ตัวมากขึ้นสภาพเช่นนี้แต่ว่าคนไทยขาดหลักธรรมใดนะคะเนี่ยค่ะต่างคนต่างอยู่นะเหมือนไม่รู้จักกันเลยเห็นแก่ตัวเนี่ยนะคะนะคะไม่ได้มีความรักสามัคคีกันเลยเนี่ยเราขาดอันไหนนะคะนะคะก็คือขาดข้อ นี่ค่ะสังคหวัตถุ4ค่ะธรรมที่ทำให้คนเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันใช่ไหมคะซึ่งเป็นธรรมที่ผูกใจคนเอาไว้ให้เกิดความรักสามัคคีกันค่ะนะคะซึ่งเราพูดถึงไปแล้วในข่าวในเมื่อ2ครั้งที่แล้วค่ะสังคหวัตถุ4ประกอบด้วยทานปิยวาจาอัตถจริยาสมานัตตตานะคะก็คือทานรู้จักให้ปิยวาจาคือรู้จักพูดด้วยกันด้วยดีพูดด้วยวาจาไพเราะจริงใจพูดในสิ่งที่มีประโยชน์อัตถจริยาก็คือเหมือนบำเพ็ญประโยชน์ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นช่วยเหลือเกื้อกูลกันสมานัตตตาก็คือเสมอต้นเสมอปลายเคยทำดียังไงก็ทำดีเสมอต้นเสมอปลายเห็นไหมคะสี่ข้อนี้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวน้ำใจทำให้เกิดความรักใคร่สามัคคีกันในชุมชนหรือในกลุ่มคนที่เราคบหาสมาคมอยู่นั่นเองนะคะ ข้อนี้ก็ไม่ยากค่ะอันนี้คือพรหมวิหารสี่ใช่ไหมคะในข้อนี้สิ่งที่ตรงข้ามกับมุทิตาคือข้อใดอะไรตรงข้ามกับมุทิตานะคะเราก็ต้องรู้ก่อนว่ามุทิตาคืออะไรนะคะมุทิตาเนี่ยอยู่ในพรหมวิหารสี่มุทิตาคือยินดีเมื่อผู้อื่นมีความสุขใช่ไหมคะใครมีความสุขเราก็ยินดีกับเขาด้วยสิ่งที่จะตรงกันข้ามก็คือสิ่งที่ เป็นข้อ2ค่ะความริษยานั่นเองค่ะนะคะรู้สึกแบบอะไรนะไม่พอใจเมื่อคนอื่นมีความสุขนะคะอยากจะทำให้ความสุขเขาหายไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่คือริษยานะคะจะตรงข้ามกันนี่ค่ะอันนี้คือหลักพรหมวิหาร4เห็นไหมคะเมตตาคือปรารถนาอยากให้คนอื่นมีความสุขกรุณาคืออยากให้คนอื่นพ้นทุกข์เห็นใครมีความทุกข์แล้วสงสารไม่อยากให้เขาทุกข์เลยมุทิตาคือพอเห็นคนอื่นเขามีความสุขเราก็พลอยยินดีไปด้วยอุเบกขาคือวางใจเป็นกลางเป็นธรรมใช่ไหมคะนี่คือพรหมวิหาร4นะคะ นะคะต่อไปค่ะความยากจนของประชาชนนับเป็นปัญหาสำคัญของประเทศไทยในปัจจุบันการที่รัฐบาลรู้ปัญหาและพยายามกำจัดปัญหานั้นโดยมุ่งแก้ปัญหาที่เหตุที่แท้จริงของปัญหานะแล้วดำเนินการตามวิธีที่ดีที่สุดเท่ากับนำหลักการของข้อใดมาใช้เนี่ยค่ะรัฐบาลรู้ว่าประชาชนมีปัญหาความยากจนนะพยายามแก้ปัญหาที่สาเหตุที่แท้จริงของมันนะคะโดยเลือกวิธีที่ดีที่สุดเหมาะที่สุดนะคะแต่ว่ารัฐบาลกำลังใช้หลัก อริยสัจ4ใช่ไหมคะซึ่งเป็นหลักธรรมสำหรับการแก้ปัญหาหรือดับทุกข์นั่นเองค่ะโดยเน้นการแก้ปัญหาที่สาเหตุนะคะ นะคะเมื่อกี้ก็คืออริยสัจ4นั่นเองค่ะ ต่อไปอันนี้ก็ไม่ยากอันนี้นี่นะคะเรื่องโอวาทปาติโมกข์ค่ะโอวาทปาติโมกข์ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงนะคะมีใจความสำคัญอันเป็นหลักการสำคัญของศาสนาว่าอย่างไรโอวาทปาติโมกข์ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงนะคะนะมีใจความสำคัญอันเป็นหลักการสำคัญของศาสนาว่าอย่างไรนะคะนะคะเราลองมาดูนะคะนี่ค่ะเป็นหลักธรรมที่เน้นการละชั่วทำดีทำจิตใจให้บริสุทธิ์สอนให้พระสงฆ์ถือขันติและแนวทางสันติในการเผยแผ่ศาสนา แสดงถึงเป้าหมายสูงสุดของพระพุทธศาสนาและวิธีการเผยแผ่ศาสนาประกาศจุดยืนที่เด่นชัดของศาสนาพุทธอันแตกต่างจากศาสนา ร่วมสมัยทั้งหลายนะคะบางคนบอกอาจารย์ที่อ่านมาก็โอวาทปาติโมกข์นี่นาใช่ค่ะแต่อย่าลืมว่าเขาบอกว่ามีใจความสำคัญอันเป็นหลักการสำคัญของศาสนาว่าอย่างไรก็ต้องเป็นข้อหนึ่งค่ะเพราะว่าในวันนั้นเนี่ยนอกจากท่าน อะไรนะท่านได้ มีโอวาทกับพระสาวกที่มาประชุมร่วมกันแล้วว่าจะเผยแพร่ศาสนายังไงจะต้องเป็นแบบอย่างยังไงใช่ไหมคะท่านก็ยังได้ประกาศหลักการของศาสนาด้วยว่าศาสนาพุทธเนี่ยหลักการก็คือการละเว้นความชั่วทำความดีทำจิตใจให้บริสุทธิ์เหมือนกับเป็นกรอบใหญ่ของศาสนาพุทธเลยนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือข้อหนึ่งค่ะ ต่อไปค่ะนายแดงได้ฟังปาฐกถาธรรมทางวิทยุกระจายเสียงเรื่องพระคุณของบิดามารดาแล้วเกิดความสำนึกว่าตนเองไม่ค่อยได้เอาใจใส่บิดามารดาเลยจึงเริ่มเอาใจใส่ทำนุบำรุงบิดามารดาตั้งแต่นั้นมา พฤติกรรมของนายแดงตรงกับข้อใด นี่ค่ะนายแดงนะคะได้ฟังเรื่องบุญคุณบิดามารดาพอได้ฟังปุ๊บโอ้โหเกิดสำนึกเลยค่ะว่าตัวเองเนี่ยยังบกพร่องนะคะก็เลยเริ่มเอาใจใส่พฤติกรรมตรงกับข้อใดนะคะข้อนี้คือเรื่องของมรรคแปดใช่ไหมคะเราก็ต้องมาดูซิว่ามรรคแปดข้อไหนที่มันตรงกับโจทย์นี้ที่เห็นในข้อความในโจทย์นี้นะคะนะคะคำตอบก็คือข้อที่1ค่ะสัมมาทิฏฐิกับสัมมากัมมันตะสัมมาทิฏฐินี่เห็นไหมคะบอกเกิดสำนึกว่าตัวเองยังไม่ค่อยเอาใจใส่บิดามารดาเห็นไหมคะแต่ว่าตัวเองเริ่มรู้สึกละโอ้โหเริ่มรู้สึกว่าที่ผ่านมาฉันทำไม่ดีเลยฉันควรทำในสิ่งที่ดีกว่านี้เห็นไหมคะเริ่มรู้สึกถูกผิดดีชั่วเสร็จแล้วเริ่มเอาใจใส่บิดามารดาตั้งแต่นั้นมาแสดงเริ่มกระทำในสิ่งที่ดีแล้วก็คือสัมมากัมมันตะกระทำชอบนั่นเองนะคะอันนี้คือมีสัมมาทิฏฐิคือมีความเห็นชอบรู้ถูกผิดดีชั่วใช่ไหมสัมมากัมมันตะคือกระทำในทางที่ชอบนั่นเองค่ะส่วนข้ออื่นเนี่ยไม่ได้บอกว่าเขามีหรือไม่มีนะคะแต่มันไม่ปรากฏอยู่ในโจทย์ค่ะอย่างเช่นสัมมาวายามะยังไม่ได้มีปรากฏในโจทย์ตรงไหนว่าเขามีความขยันหมั่นเพียรใช่ไหมคะนะคะ สัมมาอาชีวะอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้มีปรากฏในประโยคตรงไหนว่าเขาประกอบอาชีพสุจริตเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นอันที่ปรากฏเห็นชัดๆก็คือข้อ1สัมมาทิฏฐิกับสัมมากัมมันตะนะคะ นะคะ ต่อไปค่ะข้อต่อไปค่ะหลังตรัสรู้ใหม่ๆพระพุทธเจ้าทรงลังเลพระทัยที่จะประกาศคำสอนเพราะทรงพิจารณาเห็นว่าธรรมที่ทรงตรัสรู้นั้นลึกซึ้งเกินกว่าปุถุชนผู้หนาด้วยกิเลสจะเข้าใจได้นะเมื่อพระพรหมมาทูลอาราธนาให้แสดงธรรมจึงทรงพิจารณาสัตว์โลกเปรียบเหมือนบุคคล4ประเภทเหมือนดอกบัว4ชนิดแล้วตัดสินใจแสดงธรรมข้อความนี้แสดงถึงอะไรนะคะนะนี่ค่ะท่านบอกว่าโอ้หลักธรรมที่ท่านตรัสรู้เนี่ยยากเกินกว่าที่คนจะเข้าใจนะแต่ตอนหลังท่านก็คิดท่านก็มาพิจารณาว่าคนเรามีหลายประเภทเหมือนดอกบัวใช่ไหมคะที่มีหลายประเภทแล้วก็เลยตัดสินใจแสดงธรรมข้อความนี้แสดงให้เห็นว่า นี่ค่ะระดับสติปัญญาของบุคคลแตกต่างกันเพราะฉะนั้นแม้ธรรมที่ท่านตรัสรู้จะลึกซึ้งจะยากจะลึกซึ้งเพียงใดก็ตามก็ย่อมมีคนที่มีสติปัญญาที่แบบมีระดับสติปัญญาสูงที่สามารถที่จะแบบเข้าใจแล้วก็เอาไปปฏิบัติได้นะคะแล้วก็บางคนอาจจะไม่เข้าใจไม่สามารถปฏิบัติได้ก็ไม่เป็นไรค่ะแต่ว่าคนที่เข้าใจและปฏิบัติตามได้ก็ยังมีใช่ไหมคะเหมือนกับคนที่มี ระดับต่างๆเหมือนดอกบัว ระดับต่างๆนั่นเองนะคะ นะคะ การรู้เห็นอย่างไรจึงเรียกว่าธรรมจักษุหรือดวงตาเห็นธรรมค่ะในคำสอนของพุทธศาสนานะคะการรู้เห็นอย่างไรจึงเรียกว่าธรรมจักษุหรือดวงตาเห็นธรรมนะคะนะคะคำว่าดวงตาเห็นธรรมในที่นี้ก็คือหมายถึงการเห็นว่า นะคะนี่ค่ะ สิ่งใดที่มีการเกิดขึ้นสิ่งนั้นย่อมมีการดับไปเป็นธรรมดานะคะทุกอย่างเกิดแต่เหตุใช่ไหมคะถ้าเหตุดับสิ่งที่เกิดแต่เหตุก็ดับไปค่ะก็คือเรื่องของหลักเหตุและผลนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ นะคะการเห็นธรรมจักษุนะคะหรือดวงตาเห็นธรรมคือรู้เห็นความจริงด้วยปัญญานะคะว่าสิ่งไหนเกิดขึ้นว่าสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นย่อมมีความดับไปเป็นธรรมดานะคะ ต่อไปค่ะคำสอนใดของพระพุทธศาสนาที่แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าค้านกับหลักการสำคัญของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะนะคะจริงๆศาสนาพุทธศาสนาพราหมณ์ฮินดูเกิดในสังคมเดียวกันแล้วก็อยู่ร่วมสมัยกันจริงไหมคะเพราะฉะนั้นก็จะมีหลายอย่างที่คล้ายคลึงกันแต่สิ่งที่ต่างกันอย่างชัดเจนเลยคือเรื่องนี้ค่ะนี่ค่ะคำสอนเรื่องอนัตตานะศาสนาพุทธจะสอนเรื่องอนัตตาทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไม่ได้มีอะไรที่เป็นตัวตนถาวรนิรันดรไม่ได้มีอะไรที่เป็นของเราอย่างแท้จริงใช่ไหมคะแต่ศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ยเขาจะมีอะไรนะคะมีปรมาตมันเป็นวิญญาณที่แบบเป็นตัวเป็นวิญญาณสากลเป็นนิรันดรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะสอนในเรื่องอัตตานั่นเองนะคะ ข้อใดมีความหมายตรงกับคำว่าทุกขสมุทัยนะคะทุกขสมุทัยนะก็คือเหตุแห่งทุกข์ใช่ไหมคะนี่ค่ะทุกขสมุทัยคือเหตุแห่งทุกข์คือสาเหตุที่ทำให้เกิดความทุกข์นั่นเองนะคะ ซึ่งในทางศาสนาพุทธเนี่ยทุกอย่างเกิดขึ้นจากเหตุใช่ไหมคะความทุกข์ก็ย่อมมีเหตุของมันถ้าไม่ต้องการให้ความทุกข์เกิดก็ต้องไปดับที่ตัวสาเหตุนะคะ สายพิณนั้นต้องขึงให้พอดีจึงจะให้เสียงดนตรีอันไพเราะได้ข้อความนี้น่าจะเข้ากับหลักข้อใดนะคะข้อความนี้นี่หลายคนก็คงจะคุ้นๆจากพุทธประวัติใช่ไหมคะนะคะอันนี้ก็คือเข้ากับในเรื่องของนี่ค่ะมัชฌิมาปฏิปทาค่ะคือทางสายกลางไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไปใช่ไหมคะพอดีพอดีนั่นเองนะคะทางสายกลาง นี่ค่ะ อันนี้เป็น ตัวเลือกอื่นนะคะวิมุตติสุขคือสุขอันเกิดจากการดับกิเลสอาสวัคยายานคือการรู้วิธีดับกิเลสอนัตตาความไม่มีตัวตนส่วนมัชฌิมาปฏิปทาซึ่งเป็นคำตอบเมื่อกี้คือทางสายกลางนะคะ ค่ะต่อไปค่ะเป็นศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะ ข้อใดกล่าวถึงลัทธิตรีมูรติของศาสนาพราหมณ์ฮินดูถูกต้องที่สุด ลัทธิตรีมูรตินะคะก็คือเชื่อว่าโอ้เทพเจ้าองค์สำคัญเนี่ยทั้ง3องค์เนี่ยจริงๆคือเทพเจ้าองค์เดียวกันนั่นแหละคือพระตรีมูรติแต่พระตรีมูรติเนี่ยแบ่งตนเองออกเป็น3ภาคเพื่อทำหน้าที่แตกต่างกันใช่ไหมคะคือแบ่งเป็นพระพรหมผู้สร้างโลก พระวิษณุผู้ที่รักษาดูแลโลกใบนี้แล้วก็พระศิวะผู้ที่ทำลายโลกนะคะเพราะฉะนั้นนี่คำตอบก็คือข้อ3ใช่ไหมคะพระพรหมสร้างสรรค์พระวิษณุบำรุงเลี้ยงดูและพระศิวะทำลายนะคะ เรื่องรามเกียรติ์ซึ่งมีพระรามเป็นตัวเอกนั้นสืบเนื่องจากคติของนิกายใดในศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะพระรามนะคะที่เราแบบดูในแบบในโขนมั่งหรือแม้กระทั่งในทีวีมั่งใช่ไหมคะเรื่องรามเกียรติ์นั่นเองนะคะซึ่งเขาถือว่าพระรามเนี่ยเป็นอะไรนะคะพระนารายณ์หรือพระวิษณุเนี่ยอวตารลงมานะคะนี่คือนิกาย นี่ค่ะไวยสนพนิกายก็คือนิกายที่นับถือพระวิษณุหรือพระนารายณ์เป็นหลักเป็นใหญ่นั่นเองโดยเขาจะเชื่อว่าพระวิษณุหรือพระนารายณ์เนี่ยมีหน้าที่ในการปกป้องดูแลโลกใบนี้เวลาโลกใบนี้เกิดทุกข์เข็ญเกิดสิ่งที่ไม่ดีต่างๆท่านก็จะอวตารลงมาเพื่อช่วยปราบยุคเข็ญต่างๆนะคะปราบทุกข์เข็ญต่างๆนะคะ หน้าที่หลักของคัมภีร์สามเวทคือข้อใดค่ะนี่ค่ะคัมภีร์พระเวทสี่คัมภีร์นะคะสามเวทมีหน้าที่อะไรนะคะนี่ค่ะ สามเวทนี่เป็นบทที่ใช้สวดขับกล่อมเทพเจ้าที่ลงมาร่วมในพิธีให้เกิดความเพลิดเพลินนะคะเป็นบทเฮกล่อมเทพเจ้านั่นเองนะคะ นี่ค่ะคัมภีร์พระเวทนะคะแบ่งเป็น4คัมภีร์ถ้าเป็นฤคเวทเนี่ยใจความหลักจะเป็นบทสรรเสริญเทพเจ้ายชุรเวทจะเป็นเรื่องระเบียบพิธีในการประกอบพิธีบูชายัญนะคะสามเวทเป็นบทขับกล่อมเทพเจ้าอถรรพเวทเป็นพวกคาถาอาคมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะคะ คัมภีร์ใดกล่าวถึงแนวคิดทางปรัชญามากที่สุดนะคัมภีร์ใดกล่าวถึงแนวคิดทางปรัชญามากที่สุดนะคะ นี่ค่ะอุปนิษัทนั่นเองค่ะส่วนที่เป็นอุปนิษัทจะพูดถึงเรื่องของปรัชญานะคะคือพระเวทแต่ละคัมภีร์เนี่ยจะแบ่งเป็น4ตอนด้วยกันค่ะนะคะส่วนที่เป็นมันตะนี่จะเป็นพวกแบบมนต์ต่างๆสำหรับขับกล่อมอ้อนวอนสดุดีเทพเจ้าพราหมณะเป็นเรื่องระเบียบพิธีในการระเบียบวิธีในการประกอบพิธีกรรมต่างๆขั้นตอนประกอบพิธีกรรมต่างๆอย่างละเอียดอรัญญกะเป็นคู่มือในการอยู่ป่าใช่ไหมคะส่วนอุปนิษัทนี่จะเป็นเรื่องของพวกแบบแนวคิดปรัชญาที่ลึกซึ้งนะคะนะคะเพราะฉะนั้นคำตอบก็เป็นอุปนิษัทค่ะเพราะเป็นแนวคิดทางปรัชญานะคะ ข้อใดมีวรรณะครบทั้ง4ในสังคมอินเดีย ก็ต้องไล่เลยค่ะตั้งแต่พราหมณ์กษัตริย์แพทย์แล้วก็สูตรใช่ไหมคะพราหมณ์นี่เป็นนักบวชนะคะกษัตริย์นี่ก็ต้องเป็นแบบพวกแบบอะไรนะกษัตริย์นี่ก็เป็นวรรณะของผู้ปกครองผู้บริหารประเทศแพทย์นี่เป็นคนธรรมดาซึ่งมีอาชีพหลากหลายสูตรเป็นผู้ใช้แรงงานนะคะเพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ4ค่ะพราหมณ์เห็นไหมคะพราหมณ์ก็คือนักบวชรัฐมนตรีนี่ชนชั้นปกครองเป็นวรรณะกษัตริย์ใช่ไหมคะนักการธนาคารคือประชาชนธรรมดาทั่วไปมีอาชีพหลากหลายเนี่ยค่ะนี่คือวรรณะแพทย์ส่วนกรรมกรผู้ใช้แรงงานเป็นวรรณะสูตรนะคะข้อนี้คำตอบข้อ4นะคะ อาสมสี่ของศาสนาพราหมณ์ฮินดูมีไว้เพื่ออะไรหลักอาสมสี่จำได้ไหมคะนะคะที่บอกว่ามี พรหมจรรย์คฤหัสถ์วนปัสสัญญาสีเนี่ยค่ะมีเอาไว้เพื่อที่จะเป็นวิถีชีวิตตั้งแต่เกิดจนตายค่ะว่าแต่ละช่วงชีวิตของเราเรามีหน้าที่อะไรเรามีหน้าที่หลักที่จะต้องทำอะไรนะคะตั้งแต่เกิดจนตายนะคะนี่ค่ะอย่างเช่น แบ่งเป็นขั้นตอน4ขั้นตอน4ช่วงนะคะพรหมจรรย์คือวัยพวกเราค่ะเป็นวัยศึกษาเล่าเรียนนะคะคฤหัสถ์คือวัยครูค่ะที่ต้องทำมาหาเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวนะคะวนปัตก็คือวัยของคุณปู่คุณย่าเราที่เริ่มปล่อยวางทางโลกละเพราะลูกหลานดูแลตัวเองได้ละก็เริ่มไปวัดไปวาไปทำสังคมสงเคราะห์ไปทำประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนสัญญาสีนี่คือออกบวชเลยค่ะสละชีวิตทางโลกออกบวชเพื่อหาทางสู่โมกขะนะคะ ต่อไปค่ะ พรหมจารีในอาสมสี่ของศาสนาพราหมณ์ฮินดูหมายถึงอะไรอันนี้เมื่อกี้นี้ครูพูดถึงไปแล้วนะคะพรหมจารีคือวัยพวกเราก็คือวัยที่ ต้องศึกษาเล่าเรียนค่ะนะคะยังต้องศึกษาเล่าเรียนอยู่นะคะเพื่อหาความรู้ที่จะไปประกอบอาชีพในอนาคตจะได้แต่งงานมีครอบครัวประกอบอาชีพในอนาคตได้นะคะ อรชุนจบการศึกษาเมื่ออายุ 25 ปี บิดาให้แต่งงานแล้วไปคุมโรงงานชาที่ศรีลังกา 10 ปี อรชุนมีชีวิตอยู่ในขั้นตอนใดอันนี้ก็ง่ายใช่ไหมคะ อันนี้คือวัยคฤหัสถ์เห็นไหมคะ คือวัยแบบครูค่ะที่ต้องทำมาหาเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะ นะคะโมกขะในศาสนาพราหมณ์ฮินดูหมายถึงอะไรโมกขะซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุด ของศาสนานะคะหมายถึงนี่ค่ะการหลุดพ้นจากชีวิตที่เป็นทุกข์ในโลกใบนี้คือการหลุดพ้นจากความทุกข์นั่นเองค่ะโดยการหลุดพ้นจากความทุกข์ที่เป็นโมกขะก็คือวิญญาณของเราที่เรียกว่าอาตมันนะคะไปรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับปรมาตมันอีกครั้งหนึ่งปรมาตมันเป็นวิญญาณสากลใช่ไหมเป็นพลังของธรรมชาติอย่างเงี้ยค่ะ วิญญาณของเราล้วนแล้วทุกคนเนี่ยล้วนแล้วแต่เกิดจากปรมาตมันนะคะแล้วก็จะหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ก็เมื่อกลับไปรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับปรมาตมันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ผู้ที่นับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดูประกอบพิธีศาสตร์เพื่อวัตถุประสงค์ใดพิธีศาสตร์ของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะเป็นพิธีทำบุญให้กับญาติที่ตายไปแล้วค่ะเป็นพิธีทำบุญให้กับผู้ตายแล้วนั่นเองนะคะ ต่อไปเป็นศาสนาคริสต์นะคะศาสนาคริสต์ค่ะศาสดาพยากรณ์หมายถึงใครศาสดาพยากรณ์หมายถึงใครนะคะศาสดาพยากรณ์ก็คือศาสดาผู้นำสารจากพระเจ้ามาบอกเล่าแก่มวลมนุษย์ค่ะพระเจ้าเนี่ยจะไม่เคยทอดทิ้งมนุษย์แต่จะนำสารของพระองค์ฝากมายังศาสดาองค์ต่างๆเพื่อนำมาบอกกับมนุษย์ใช่ไหมคะนะคะเพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นผู้นำสารของพระเจ้าลงมาเพื่อบอกสู่มนุษย์นั่นเองนะคะ กลุ่มศาสนาใดมีความเชื่อเรื่องศาสดาพยากรณ์ค่ะกลุ่มศาสนาที่มีความเชื่อเรื่องศาสดาพยากรณ์ก็แสดงว่าต้องเป็นกลุ่มศาสนาที่มีวิวัฒนาการมาด้วยกันใช่ไหมคะก็คือศาสนายูดาห์ศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามใช่ไหมคะเชื่อในพระเจ้าพระองค์เดียวกันนั่นเองนะคะแล้วก็เชื่อในมีความเชื่อต่างๆที่คล้ายกันไม่ว่าจะเป็นเชื่อเรื่องว่าพระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งมนุษย์เชื่อเรื่องดินแดนของพระเจ้าเชื่อเรื่องวันสิ้นโลกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พระเมสสิอาในศาสนาคริสต์นะคะหมายถึงใครนะคะคนชาวยิวนี่เขาจะรอคอยพระเมสสิอาซึ่งพระผู้เป็นเจ้าจะส่งพระเมสสิอามาเพื่อไถ่บาปให้กับมวลมนุษย์ใช่ไหมคะแล้วก็มีชาวยิวกลุ่มหนึ่งที่เชื่อว่าโอ้พระเมสสิอามาถึงแล้วก็คือพระเยซูนั่นเองค่ะนะคะเพราะฉะนั้นในศาสนาคริสต์ก็จะถือว่าพระเยซูเป็นพระเมสสิอานะคะ พระเยซูสอนว่าจงรักเพื่อนบ้านให้เหมือนรักตัวเองเพื่อนบ้านในที่นี้หมายถึงอะไร เพื่อนบ้านในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแค่คนข้างๆบ้านเราแน่นอนใช่ไหมคะหมายถึงมนุษยชาติทั้งมวลก็คือเพื่อนมนุษย์นั่นเองนะคะ คำสอนเรื่องตรีเอกานุภาพหมายถึงข้อใดค่ะคำสอนเรื่องตรีเอกานุภาพคือพระเจ้าเนี่ยมีหนึ่งเดียวเลยค่ะคือ the one แต่พระองค์เนี่ยแบ่งภาคของพระองค์ออกมาเป็น3พระบุคคลใช่ไหมคือพระบิดาพระบุตรแล้วก็พระจิตใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนี่ค่ะคำตอบคือพระเจ้าองค์เดียวแต่ปรากฏเป็น3พระบุคคลด้วยกันค่ะนั่นก็คือพระบิดาบนสวงสวรรค์พระบุตรก็คือพระเยซูนะคะแล้วก็พระจิตเนี่ยจะเป็นวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าที่มาสถิตอยู่ในใจของชาวคริสต์ที่มีความศรัทธานะคะ พระคัมภีร์ใหม่พระคัมภีร์ใหม่หรือพันธสัญญาใหม่นะคะว่าด้วยเรื่องอะไรนะคะพระคัมภีร์ใหม่จะว่าด้วยเรื่องของพระเยซูและคำสอนของพระเยซูนะคะซึ่งพระคัมภีร์ใหม่จะใช้ในศาสนาคริสต์นะคะไม่ได้ใช้ในศาสนายูดาห์นะคะแต่ถ้าเป็นพระคัมภีร์เก่าจะใช้ร่วมกันทั้งศาสนาคริสต์และศาสนายูดาห์นะคะเพราะพระคัมภีร์เก่าจะไม่ได้เกี่ยวเรื่องกับพระเยซูเป็นเรื่องของพระเจ้าใช่ไหมคะเรื่องของเรื่องเก่าๆก่อนพระเยซูนั่นเองนะคะ ข้อใดคือเป้าหมายชีวิตตามอุดมคติของศาสนาคริสต์ค่ะศาสนาคริสต์รวมถึงศาสนาที่นับถือพระเจ้าพระองค์เดียวเป็นเอกเทวานิยมค่ะนะ เป้าหมายก็จะเป็นเรื่องนี้ค่ะการมีชีวิตนิรันดร์ในดินแดนของพระเจ้าเขาจะเชื่อในเรื่องเดียวกันนะคะการมีชีวิตในดินแดนของพระองค์นั่นเองของพระเจ้า นิกายโปรเตสแตนต์ต่างจากคาทอลิกในข้อใดนะคะนิกายก็ถ้าดูตามใน choice ตรงนี้จริงๆก็จะมีต่างกันในหลายประเด็นใช่ไหมคะแต่ถ้าดูใน choice ตรงนี้ก็คือข้อ2ค่ะไม่ถือว่าพระสันตะปาปาเป็นประมุขของศาสนานะคะส่วนในข้ออื่นเนี่ยเชื่อเหมือนกันค่ะเชื่อเรื่องพระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้าใช่ไหมคะเชื่อเรื่องบาปกำเนิดใช่ไหมคะเชื่อเรื่องนรกสวรรค์เนี่ยเชื่อเหมือนกันนะคะมีข้อ2ที่แตกต่างกันนะคะ ข้อ2คือไม่ถือว่าพระสันตะปาปาเป็นประมุขของศาสนานะคะ อันนั้นจะพระสันตะปาปาเนี่ยชาวคาทอลิกจะถือว่าเป็นประมุขของศาสนาจากคาทอลิกเลยใช่ไหมคะคือคาทอลิกเป็นแบบประมุขของศาสนาชาวคาทอลิกทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่โปรเตสแตนต์จะไม่นะคะค่ะคำว่าศีลในศาสนาคริสต์หมายถึงอะไรศีลถ้าศีลในศาสนาพุทธคือข้อห้ามแต่ถ้าศีลในศาสนาคริสต์นี่คือพิธีกรรมค่ะหมายถึงพิธีกรรมนะคะ นะคะศีลล้างบาปในศาสนาคริสต์นะคะหมายถึงอะไรค่ะศีลล้างบาปนะคะจำได้ไหมคะเป็นพิธีเข้าศาสนาต้องล้างบาปกำเนิดก่อนให้บริสุทธิ์พอที่จะเข้าสู่ศาสนาได้ก็คือข้อ1ค่ะศีลที่ทำให้บุคคลเป็นผู้บริสุทธิ์จากบาปกำเนิดและเป็นชาวคริสต์ได้นะคะ การประกอบพิธีศีลมหาสนิทมีความหมายแสดงให้เห็นถึงอะไรพิธีศีลมหาสนิทนะคะนะที่กินเหล้าองุ่นขนมปังไร้ยีสต์นะคะเนี่ยค่ะระลึกถึงชีวิตคำสอนของพระเยซูเพื่อเตือนใจให้ทำความดีนั่นเองนะคะ การประกอบพิธีศีลกำลังมีจุดมุ่งหมายเพื่ออะไรค่ะศีลกำลังที่บอกว่าทำกับเด็กที่โตขึ้นมาสักหน่อยนะคะจะได้แบบ confirm ด้วยตัวเองว่าเป็นชาวคริสต์ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็คือข้อ2ให้ยืนยันว่าเป็นคนที่ยึดมั่นในความเป็นชาวคริสต์อย่างสมบูรณ์ค่ะเป็นการยืนยันเป็นการ confirm นั่นเองนะคะ ข้อใดเป็นศีลศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาคริสต์นิกายโปรเตสแตนต์นะคะสำหรับนิกายโปรเตสแตนต์นี่ศีลศักดิ์สิทธิ์จะมีแค่2ศีลใช่ไหมคะก็คือศีลล้างบาปกับศีลมหาสนิทค่ะส่วนอีก5ศีลที่เหลือนี่ไม่ถือว่าเป็นศีลศักดิ์สิทธิ์จะทำหรือไม่ทำก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะศาสนาอิสลามค่ะศาสนาสุดท้ายนะคะ ศาสนาอิสลามมีลักษณะต่างจากศาสนาอื่นในเรื่องใดอันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นของศาสนาอิสลามเลยนะคะนี่ค่ะการปฏิบัติศาสนกิจกับการดำเนินชีวิตประจำวันของเขาเนี่ยไม่ได้แยกจากกันค่ะชาวมุสลิมจะดำเนินชีวิตประจำวันของตัวเองเนี่ยอยู่ในกรอบของศาสนาอิสลามเลยเพราะคำสอนของศาสนาอิสลามไม่ได้เป็นคำสอนแค่ศีลธรรมเท่านั้นแต่เป็นธรรมนูญคือเหมือนเป็นกรอบใหญ่ในการดำเนินชีวิตเลยครอบคลุมทั้งการเมืองเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมครอบคลุมไปหมดเลยค่ะนะคะ ข้อความต่อไปนี้ข้อใดถูกต้องที่สุดต้องมาดูทีละข้อค่ะถ้าอย่างนี้นะคะศาสนาอิสลามเป็นศาสนาที่มีวิวัฒนาการจากพหุเทวนิยมเป็นเอกเทวนิยมนะคะข้อ2ค่ะศาสนาอิสลามเป็นศาสนาที่บัญญัติให้ทุกคนต้องถือศีลอดในเดือนรอมฎอน ข้อ3ค่ะศาสนาอิสลามถือว่าพระคัมภีร์อัลกุรอานเป็นพระวจนะของท่านนบีมูฮัมมัดนะคะส่วนข้อ4ค่ะศาสนาอิสลามเป็นศาสนาที่บัญญัติว่ามุสลิมทุกคนต้องศรัทธาในพระอัลเลาะห์แต่เพียงพระองค์เดียววันนี้ชัดเจนเห็นไหมคะข้อ4ค่ะต้องนับถือพระอัลเลาะห์เป็นพระเจ้าแต่เพียงพระองค์เดียวนะคะ ส่วนข้อ1นี้ไม่ได้วิวัฒนาการจากพหุนะคะเขาเป็นเอกเทวนิยมใช่ไหมคะนะเป็นเอกเทวนิยมมาตั้งแต่แรกแล้วนะคะวิวัฒนาการของเขามาจากศาสนายูดาห์ซึ่งก็เป็นศาสนาเอกเทวนิยมเหมือนกันค่ะนะในเดือนรอมฎอนนี้ทุกคนต้องถือศีลอดใช่แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเด็กเล็กๆเป็นผู้หญิงท้องเป็นคนป่วยก็ได้รับยกเว้นเหมือนกันนะคะ นะคะก็คือคนที่สุขภาพไม่ดีอะไรอย่างนี้หรือยังเด็กอะไรอย่างนี้ก็ได้รับยกเว้นนะคะ คัมภีร์อัลกุรอานไม่ใช่พระวจนะของท่านนบีมูฮัมมัดนะคะเป็นพระวจนะของพระอัลเลาะห์คือพระเจ้าเลยทีเดียวนะคะ เหตุใดศาสนาอิสลามจึงไม่มีรูปเคารพใดๆทั้งสิ้นแม้แต่รูปเคารพของท่านนบีมูฮัมหมัด ทำไมเขาไม่สร้างรูปเคารพเลยนะคะแม้ว่าจะเป็นรูปเคารพของพระเจ้าก็ไม่มีท่านนบีมูฮัมหมัดก็ไม่มีนี่ค่ะเห็นไหมคะเกรงว่าชาวมุสลิมจะยึดติดในรูปเคารพจนละเลยต่อพระอัลเลาะห์ค่ะนะน่าจะไปบูชารูปเคารพที่สร้างจากหินจากดินจากทรายทำไมไม่บูชาพระเจ้าเพียงพระองค์เดียวที่เป็นผู้สร้างโลกใบนี้รวมถึงหินดินทรายเหล่านั้นด้วยใช่ไหมคะ ข้อความเกี่ยวกับศาสนาอิสลามข้อใดไม่ถูกต้องทีนี้ก็ต้องมาดูทีละข้อค่ะเพราะเขาถามว่าข้อใดไม่ถูกต้อง เทวทูตไม่ใช่มนุษย์แต่ศาสนาทูตเป็นมนุษย์นะคะข้อ2ค่ะคัมภีร์อัลกุรอานถือเป็นคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์คัมภีร์สุดท้ายนะคะข้อ3ค่ะมุสลิมเชื่อว่าโลกมนุษย์เป็นโลกแห่งความจีรังยั่งยืนข้อ4ค่ะพระอัลเลาะห์ทรงลิขิตชีวิตมนุษย์ให้โชคดีหรือโชคร้ายมีเคราะห์หรือมีเคราะห์กรรมนะคะ ข้อไหนที่ไม่ถูกต้องอันนี้ชัดเจนเห็นไหมคะข้อ3ค่ะนะคะศาสนายูดาห์ศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามมีความเชื่อเรื่องวันสิ้นโลกเหมือนกันค่ะโลกนี้ไม่ได้อยู่นิรันดรแต่มีวันสิ้นโลกนะคะ เป็นกลุ่มความเชื่อเดียวกันนะคะนะคะมุสลิมยอมรับว่าข้อใดเป็นความจริงค่ะอันนี้ก็ต้องมาดูทีละข้อเหมือนกันเพราะเขาถามว่าข้อไหนเนี่ยที่ถูกยอมรับว่าเป็นความจริงนะคะ1ท่านนบีมูฮัมหมัดสอนให้ศรัทธาในหินดำศักดิ์สิทธิ์ 2ท่านนบีมูฮัมหมัดเผยแผ่ศาสนาตามคำสั่งพระยะโฮวา 3ท่านนบีมูฮัมหมัดไม่เคารพรูปเคารพต่างๆก่อนเป็นศาสดา 4ท่านนบีมูฮัมหมัดเผยแผ่ศาสนาตามโองการของพระเจ้าที่เทวทูตนำมาบอกนะคะอันนี้นี่ก็ชัดเจนค่ะคือข้อ4ค่ะท่านนบีมูฮัมหมัดเป็นศาสดาองค์สุดท้ายเผยแผ่ศาสนาตามโองการของพระเจ้าที่เทวทูตนำมาให้นะคะนำมามอบให้ค่ะข้อนี้คือความจริงนะคะส่วนเรื่องหินดำศักดิ์สิทธิ์นี่มีมาตั้งแต่ก่อนท่านนบีมูฮัมหมัดแล้วค่ะนะส่วนพระเจ้าถึงแม้จะเป็นเดอะวันพระองค์เดียวแต่นามของพระเจ้าในศาสนาอิสลามคือพระอัลเลาะห์นั่นเองนะคะเอ่ยนามท่านว่าพระอัลเลาะห์นะคะนะแล้วก็ก่อนที่ท่านจะประกาศศาสนาอิสลามท่านก็เคยนับถือบูชารูปเคารพต่างๆเหมือนกันนะคะเพราะว่าที่เมกะนี่เขาจะแบบบูชารูปเคารพใช่ไหมคะแต่พอหลังจากที่ท่าน นะประกาศศาสนาอิสลามท่านก็สอนให้คนเนี่ยเลิกบูชารูปเคารพและหันมานับถือพระเจ้าแต่เพียงพระองค์เดียวนะคะ ภารกิจสำคัญที่สุดที่ผูกพันทั้งร่างกายและจิตใจไว้กับพระอัลเลาะห์คือนะคะนี่ค่ะการทำละหมาดค่ะเป็นพันธกิจที่ผูกพันระหว่างชีวิตมนุษย์กับพระเจ้าทำให้เราระลึกถึงพระเจ้าใช่ไหมคะเป็นบทสรรเสริญขอบคุณและขอขมานะคะอยู่ ในบทที่เราละหมาดใช่ไหมคะ ในคำสอนในอัลกุรอานของศาสนาอิสลามได้มาจากไหนอันนี้นี่ พูดไปตอนที่พูดได้ย้ำเรื่องนี้ไปแล้วตอนที่สอนได้ย้ำเรื่องนี้ไปแล้วค่ะเป็นโองการที่ได้มาจากพระเจ้าค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยู่ในอัลกุรอานนี่คือมาจากพระเจ้านะคะนะเป็นโองการจากพระเจ้าที่เทวทูตเนี่ยนำมามอบให้กับท่านนบีมูฮัมหมัดเพื่อประกาศออกไปนั่นเองนะคะ ข้อใดคือหลักคำสอนเป็นโครงสร้างสำคัญของศาสนาอิสลามนี่ค่ะหลักศรัทธากับหลักปฏิบัตินั่นเองนะคะซึ่งเราพูดถึงไปแล้วเมื่อคราวที่แล้วนี่เองนะคะหลักศรัทธากับหลักปฏิบัตินะคะ หลักศรัทธาจะมีอยู่6ประการใช่ไหมคะและหลักปฏิบัติมีอยู่5ประการนะคะอันนี้คือเป็นหลักที่มันเป็นโครงสร้างสำคัญเลยเป็นโครงสำคัญหลักปฏิบัติสำคัญของชาวมุสลิมเลยนะคะ การถือศีลอดในศาสนาอิสลามมีจุดมุ่งหมายเพื่ออะไรนะคะจุดมุ่งหมายของการถือศีลอดก็คือเพื่อให้รู้จักอดทนอดกลั้นต่อความหิวโหยความทุกข์ยากต่างๆคือฝึกให้เข้มแข็งอดทนค่ะแต่อย่างที่บอกค่ะนอกจากได้ความเข้มแข็งอดทนแล้วยังได้ของแถมด้วยคือ ความอ่อนโยนในจิตใจคือเห็นอกเห็นใจผู้อื่นผู้ที่ยากไร้นั่นเองนะคะ หมดแล้วค่ะนักเรียนลองไปดูตัวอย่างข้อสอบเก่าๆก็ได้นะคะย้อนดูย้อนไปหลายๆปีนะคะเพื่อจะได้ทบทวนความเข้าใจของตัวเองนะคะแล้วสุดท้ายนี้ครูก็ขอให้นักเรียนเนี่ยไม่ว่าจะสอบเข้าในสถาบันไหนก็ขอให้นักเรียนประสบความสำเร็จได้ในสิ่งที่ตัวเองมุ่งหวังนะคะขอให้โชคดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะ